พ่อโจ๊กถึงกับมองหน้า หลังลูกสาวตอบเรื่องมีหนุ่มมาจีบ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของวงการบันเทิงไทยที่ต้องบอกว่าทั้งสนุกเฮฮาและน่ารักเป็นอย่างมาก สำหรับครอบครัวของนักแสดงนักร้องชื่อดังอย่างโจ๊กโซคูล หรือที่เรารู้จักกันในฉายาว่าบร๊ะเจ้าโจ๊กนั่นเอง เพราะเรามักจะได้เห็นพ่อโจ๊กและลูกสาวทั้งสองก็คือน้องยี่หวากับน้องยูจิน ออกมาโพสต์คลิปเต้นสนุกๆลงในสื่อออนไลน์ให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดพ่อโจ๊กก็ได้พาลูกสาวทั้งสองมาออกรายการสามแซ่บเพื่อพูดคุยกับพิธีกรอย่างสนุกสนาน แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พิธีกรพูดถึงการที่ลูกสาวนั้นมีหนุ่มๆที่โรงเรียนมาจีบหรือไม่ งานนี้พ่อโจ๊กถึงกับส่งสายตาไปมองน้องยี่หวาด้วยความห่วงลูกสาว แต่ทางด้านของยี่หวาก็ตอบว่าไม่มีใครมาจีบเลย แต่เรื่องกลับมาพลิกตรงน้องคนเล็กที่ชื่อน้องยูจินนั่นเอง ประกาศออกมาชัดเจนเลยว่ามีหนุ่มมาจีบน้อง เล่นเอาพ่อโจ๊กถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียว
เด็กวัยเนี้ยอยู่โรงเรียนเขาก็ต้องมีคนมาชอบมีอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างอะล่ะเขามีมาเล่าให้เราฟังบ้างไหม
มีมีไหมลูก ต้องถามหนูมีไหมลูก
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะฮะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มีเลย
พ่อพ่อก็อย่าเพิ่งมองแบบนั้นสิ
ต้องไปมองลูกแบบนั้นเนี่ย
ไม่จะดูว่าแบบ พูดได้ต่อหน้าคนทั้งประเทศเลยนะ
ไม่มี
แล้วเธอล่ะมีใคร
แหมมีอะไร
มาชอบไหม
มี
จริงเหรอ
เห็นไหม นะทนก็พ่อมองมัวแต่มองทางนี
นี่
้
เอ้า
พ่อไม่รู้เลยใช่ไหม
ทำไมไปทางนี้อะ ทำไม
มีแต่หนูไม่ได้ชอบไง
อ่า
แล้ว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 เขามาเขามาเขามาคุยอะไรกับกับเราครับลูก
ก็บอกว่าเขาชอบหนู
อุ้ยเห
ค่ะ
อ่าเขาเราเขาชอบ
รอ
ชอบอะไรในตัวเราฮะ
เพราะว่าหนูหนูดีทุกอย่างไง
เอาจะสอนลูกว่ายังไง